อ้าวฮอดหน้าละพี่น้องฮอดหน้าแล้วอ่ะสวัสดีคลิปที่สองต่อเนื่องจากคลิปไปขนเฟืองอยู่ทงหน้าวังหันพี่น้อง อ่ะฮอดหน้าแล้วสามขั้นต่อต่อกันพี่น้องมาได้ก็จะได้ขนเฟืองลงบาดนี่ นี่ทีมงานถ่ากินเฟืองกับสนั่น โอ้ย แนมเบิ่งสนั่นพี่น้องเพิ่นสะอ่อนเฟืองที่ละเฟืองใหม่ๆลูกเอ้ย นี่ เฟืองใหม่ๆเฟืองใหม่ๆ กำลังจัดเตรียมหมองลงอยู่พี่น้องทั้งผลเชฟใหม่ เออเพิ่นกำลังเตรียมการสิเอาลงหมองไหนละ นี่ละงัวจันร้อยกัด กินยากินหยังไปสละพี่น้องตอนนี้เฟืองก็มาเสริมทับไว้ เอาไว้ย่ามมันอึด หญ้าก็พอได้กินเฟืองสะสมไปนำ ได้ละบ่มองลงบาทนี่ อ่ะเตรียมการกันซะก่อนเศร้ามีแห้ง พอแต่มาหอดพี่น้องนี่สองคันเลย เจ็ดสิบกว่าก่อน บ่หอดแปดสิบซ้ำ แม่นี่ล่ะพี่น้องออกลูกว่างันนี่ ลูกน้อยเพิ่น เอากินยานี่บ่ โอ้ยา แกเติบตัวยาก็ดี เองเทียงอยู่ในก็ดีม่านใหญ่เติบเลยล่ะ คือมันอ้วนบ่ <laughs> มายามใดก็ว่าแต่มันม่าน ขี้โผใหญ่เองเทียงอยู่ สมาชิกใหม่ได้สองตัวพี่น้องนี่น้อยๆนี่ตัวนึงแล้วก็ตัวนึงนอนอยู่นั่น เออได้สมาชิกใหม่เพิ่มสองตัวแล้วตัวแม่เบิดสอง เฮ้ยตัวน้อยๆตัวแม่รู้ตัวถึกก็ไม่ บักเถิกบ่ตัวนี้หือ เออบักเถิกอีหลีตัวน้อยๆเนี่ยบักเถิก บักเถิกน้อยกับตัวแม่ตัวนี้นอนอยู่นี่ อืม ส่วนนี้บักเถิกน้อยตัวนี้ แต่โดนแล้วนี่มาแน่ลูกมา สองสี่หก แปดเก้า เหลืออยู่นี่เก้าตัวพี่น้องงัว งัวเหลืออยู่นี่เก้าตัวเท่าที่เห็นด้วยสายตา เอาเฟืองมาให้ปีนี้ก็สิได้อัดไว้หลายเติบอยู่ดอก อ่ะ กำลังลง ว่าสิลงหนองปลาไปจังไดเป็นตามีได้กินบ่นอเอา ดังตาที่ตางห่างมาลงเนี่ย ว่าสิมากินปลาอยู่หน้าจะได้เพราะท่านไหนมาอยู่ สิเมื่อแล้วมื้ออื่นสิได้เดินทางกลับแล้วว่าสิมาลงเบิ่งปลาอยู่นี่ พอได้ก้อยบ่ซั่นเด้มีแต่ปลาน้อยพี่น้องลูกมันออกหลายปีนี่ โอ้เอาแป้นปูเลยบ่ เอาแป้นปูเลย เอาเปลี่ยนปูในห้องแท่นปวก
โอ้จะงามใด
แน่นดีบ่สีเรื่อง บ่หลวมเนาะ
มันให้มันแน่นว่าแน่นมันบ่แน่น ดอกมันหนัก
ปีกายมันอยากหลวมเด้ปีกายนี่ ปีนี้อยากแน่นแน่นี่ได้การอยู่ว่าซั่น ว่าสิเฮ็ดโรงอันเก็บเฟืองอยู่เฮ็ดห้องห้ำว่าเพิ่นว่าเฮ็ดใส่นี่ล่ะ เฮ็ดเฮ็ดหญ้าหอดใส่หอดคอกงัวพี่บ่ เฮ็ดตั้งแต่อัน มองโยกน้ำประปาผุนหญ้ามาหอดพี่พี่น้องเอาไว้เก็บเฟือง ส่วนรถกับพุ่นแหละว่าวงให้หน้าบ่ได้รถก็ดี ว่าเฮ็ดหมองเก็บเฟืองยาม ฝนฟ้าลงมันจังสิบ่ถือเฟืองแน่ย่านมันโมกมันดำก่อนพี่น้อง ก็เลยสิให้แต่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ เฮ็ดแต่พี่ย้ายไปพี่รถบ่ เอาแต่พี่มาพี่เลยเนาะ หรือสิเอาแต่พี่หรือสิเฮ็ดหม่องไหน หม่องลุ่ม น้ำบ่ขังบ่ โอ้เฮ็ดห่าน เฮ็ดหม่องลุ่มพุ่นบ่หม่องอัน หม่องมันเลาะพุ่นบ่ เลยเตาเจ้าพุ่นบ่ก็พักติ้วพุ่น
นู่นตะฝุ่นติดคนทางอันเที่ยว
เสียมาอีกจักห้าร้อยก้อนพุ่นแล้วมันจังสิกุ้ม มันยามมันอึดปัดโอ้ยหาซื้อเขาแพงพี่น้องเอ้ย ก้อนหนึ่งสี่สิบบาทก็มีลางเทื่อยามอึดๆ สามก้อนร้อยก็มีลางหมอง อันนี้เฮาอัดเองเฮาเองก็รวมแล้วก็สิประมาณตกก้อนละสามบาท การไปซื้อเพิ่นมันแพงก็เลยได้อัดไว้เองนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย ลงไปบ่คม หนาวบ่หนาวจะได้ฮ้อนก็ดอกอู้ยยังว่าหนาวอยู่ ท่านอ๋องว่าสิออกมาใส่ดังอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
มันหนาวโดดได้มันสิหนาว
<laughs> แดดปานนี้บ่หนาวนะแดดปานนี้ ท่านอ๋องว่าสิออกมากินปลาเพิ่นว่าสิเอาด่างมาใส่ว่าซั่นมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่บ่ ฮะ <laughs> นั่นแหละผู้ใดพาเลี้ยงเป็ดใส่เฮาบ่มักปานใดได้เป็ดนี่ เลี้ยงเป็ดใส่หน้าก็เบิดเท่านั้นแหล้วเว้ย ถอยไปอีกถอยไปอีก เรือลงให้หน้าไว้บ่คันนี่ ลง เดินหน้าบ่ ถอยไปเลยบ่เอาถอยสัตว์ไป ถอยลูกพี่ถอย อย่าไปอย่าไป เสร็จสิ้นเรียบร้อยคันหนึ่งพี่น้อง เอาคันนี้มาต่อบัตร ข้าอย่าดอกเอาลงง่ายก็ขึ้นโยขึ้นนี่โอ้เมื่อยหลาย เศร้าเงียบเงียบ จะกินเด้อ อันนี้ จะกินจะกินเฟื่อง โอ้ ไก่หลายตัวอยู่ตัวอยู่นี่ โอ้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 ลมฟอง เนี่ยมีหอดทางไก่ ฮ่าไก่แม่ฟัก อันนี้ก็ไก่แม่ลูกอ่อน มานี่ดูนี่มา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 นี่ดู มานี่มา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  ออกไปตากแดดฟิงแดดแน่สนั่นผมนอนอยู่กลางฝุ่นก็มีพี่น้อง พอว่าเสียดพูนเป็นเฮ็ดคอกใส่ปุ่นที่แรกว่าเสียดใส่กันคู่สะบ่ได้ไปเฮ็ดปุ่นแล้ว ห้องเก็บเฟืองอันนี้ก็เป็นคอกงัว ช่วงนี้ยากัด อยากอึดแน่เฟืองเขาเจ้าก็กำลังเกี่ยวเขากับเพราะในมีแน่ โอ้ยผักตบข่อยหลายๆเบิดเลยเนาะผักตบนี่เนาะ เกี่ยงตาบเลยผักตบข่อยเอามาลงไว้หลายๆ ปลามันกินเบิดพี่น้อง ผักบุ้งผักหยังนี่กินเบิดบ่ใหญ่บ่ทัน ปลาน้อยหลายปลากินพืชหลาย ไว้อ้อมหัวไว้เบิดปีหน้านี่บ่ได้เฮ็ดหน้าพี่น้องปีหน้าบ่ได้เฮ็ดหน้าเพิ่นอ้อมไว้เบิดเลย อ้อมหัวไว้ พอได้ปล่อยงัวปีหน้า กันบ่อันอ้อมบ่ได้มันสิลงเข่าเพิ่นโอ้ยเข่าตัวนี้จมน้ำก็มี หน้าทงของเพิ่นนี่ พุ่นน่ะ เฮ้อไก่บ่นี่ โย่ว่ามันนก เอ้า พุ่นน่ะมีหนองอยู่กลางให้หน้าพร้อมบาดนี่ คักขนาดพี่น้องเอ้ย ปลาสิบ่มาขอนอยู่นี่เบิดบ่เสียบไม้มาเอาไปเฮา เกี่ยวเข่าออกนี่ก็เมียนเลยนี่ ให้นี่ก็อันอ้อมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหน้าดอกให้นี่อ้อมไว้เบิดแล้ว เอาไว้มองให้งัวอยู่ อ้อมไว้บักอย่างทีเลยให้นี่ แปลนเอิดเติดเลยผู้ใดติดตามคลิปจานร้อยตะกี้ให้นี่เพิ่นปลูกหญ้า หญ้านี่เปียก็ โละไปแล้วปีแรกๆปลูกเขาก็บ่พอได้ปานใดดอกพี่น้อง หน้าบ่งามคือเพิ่น เลยเอาเป็นเกษตรแบบเลี้ยงงัวไปเลยซะ นะเขาก็บ่ต้องเฮ็ด อ่าเอาเป็น ทางด้านเกษตรการเลี้ยงสัตว์ดีกว่าเลี้ยงงัวนี่ละ นะ ได้ลูกปีละโตปีละโต แม่ละโตแม่ละโตปีหนึ่งก็สามสี่แม่ก็ได้สามสี่โตอ่ะกำไรก็อยู่ในลูกมันนี่ละเพิ่นว่า หญ้าก็ปลูกไว้อยู่ทั้งพุ่นเขียวๆพุ่นพี่น้องพุ่นแต่ว่าถือยามฝนมาพุ่นละมันจังสิขึ้นงามแน่ ยามนี้ก็ ปล่อยเพิ่นไว้จังซั่นละ โทรอยู่บ่ไหมโทรหาอ๋องอยู่บ่ บ่เออเอาเบอร์โทรมาสันสิโทรให้ โทรให้ทีมงานออกมาเบิ่งดูหนองปลาเฮาเป็นจังได สิมากินปลาอยู่หนองว่าซั่นเสียบไม้ว่าขนเฟืองแล้วก็กินปลา พี่สวนหญ้า อ้าวคันขี้ไก่มาฮอดพระเจ้ามันสิได้กินปลา
กินแล้ว
คนขี้ไก่แล้วจะมากินก็ได้สั่น
บ่แล้วคันเขาฝ่ากันให้เขาอันลงเองซะก่อน
เออ
ช่างเป็นเนาะซื้อเขาก็ซื้อมาให้
ขี้ไก่ก็เจ้าก็มาลงส่งอีกบาทนี่
โทษโทษ คันเขาบอกมากอะจัง
บ่
ภาษาก็มาพอดีมาแต่นางงาม
มาแล้วบ่ มาแต่ไหนมาแต่ตะการได้มันซาไปตะการพาเมียนางไปตะการ
โอ้ยพาเขาไปลุยไฟพวกนี้มา
บ้านนางงาม
ตัวใหญ่
บ้านไอ้สี
น้องซื้อมาแพงแล้ว
พยายามเขาเพิ่น ตัวก็ใหม่
ขี้เป็ดตัวจะลงเต้ตัวดูขี้เป็ดเขาลงเองเขาตัว
แต่เดี๋ยวออกมา
ไปน้องพุ่นบ่ เอาไปน้องพุ่นกับไปสั่น เอาขันไปน้องพุ่นก็เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกก็แล้วกันเนาะคลิปนี้เอาเฟืองมาลงแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว นะยังอยู่ของรถจานร้อยหาหกก้อนนั่นละ เอาไว้จักสิได้ สิได้เฮ็ดอันหลังคาเฮ็ดหยังเฮ็ด เป็นอันหมองไว้เฟืองอีกต่างหาก ฮะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าลงหนองปลาจวดจาดกันบาดนี่พุ่นไปลงหนองพุ่นน้องในบ้านพุ่นน้องนี่เพิ่นว่าปลามันกำลังออกลูกใหม่ก็เลยบ่อยากกวนมันว่าซั่น เอาเดี๋ยวไปลงหนองปลาอยู่พุ่นต่อพี่น้องบาดนี่ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ราคาเรียบร้อยแล้วสำหรับ มาอัดเฟือง กาสิยังอีกธงใหญ่ห้าร้อยก้อนกาสิมอบหมายให้เชฟใหม่พอจันร้อยกาสิได้กลับสปปลาวแล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้องสบายดีครับ
ก็สิให้ก้มเลย เครื่องให้หนักนี่